มีคนพิมพ์มาเต็มเลย
ขา
ขอโทษฝั่งนู้นยัง ผมต้องขอโทษเรื่องอะไรครับพี่เม้นมาก่อน ไปออกโหนกระแสไหมไปครับ
ไม่เอาไม่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไปก็ผิดอยู่ดี
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบที่หลังบ้านแล้วสิคะ เมื่ออยู่ๆหนุ่มเนเงินก็เดือดกลางไลฟ์หลังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กดดันให้ทางฝ่ายของเนเงินและครูเบียร์ออกมาขอโทษคุณฟ้า หรือฟ้าปากระป๋องคู่กรณีปมดราม่าใช้ชื่อแบรนด์เดียวกันโดยก่อนหน้านี้เนเงินและครูเบียร์ได้ออกมาตัดพ้อร้องไห้ผ่านโซเชียลนะคะว่าถูกกลั่นแกล้งจนไม่มีช่องทางทำมาหากิน หลังช่อง TikTok ของบริษัทถูกแบนและถูกลบคลิปในช่อง TikTok ส่วนตัวไปจนหมดเพราะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ชื่อแบรนด์ซึ่งประเด็นนี้คุณฟ้าคู่กรณีก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนนะคะว่านี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่เป็นการทำธุรกิจเธอใช้ชื่อแบรนด์นี้มาเป็น10 ปีแล้วและมีการจดแจ้งชื่อแบรนด์อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยให้ทนายติดต่อไปหาอีกฝ่ายแต่กลับเงียบเฉยเธอจึงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งหลังจากที่คุณฟ้าออกมาชี้แจงหลายคนก็คิดเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้เนเงินและครูเบียร์ควรออกมาขอโทษคุณฟ้าแล้วเปลี่ยนชื่อแบรนด์ให้ถูกต้องดีกว่าตัดพ้อโจมตีอีกฝ่ายจนกลายเป็นดราม่าแบบนี้ก็นั่นแหละค่ะในขณะที่ครูเบียร์กำลังไลฟ์สดขายของอยู่จึงมีคอมเมนต์มากมายเข้ามากดดันให้ทั้งคู่ออกมาขอโทษคุณฟ้าจนทำให้เนเงินถึงกับหัวเสียหลุดออกมากลางไลฟ์ว่าผมต้องขอโทษเรื่องอะไรครับพร้อมกับท้าชนว่ายินดีจะไปออกรายการโหนกระแสอีกด้วย
ที่มีปัญหาก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่ามีแค่ตัวสบู่อะค่ะ
เฮ้ยมีคนพิมพ์มาเต็มเลย
ขา
ขอโทษฝั่งนู้นยัง ผมต้องขอโทษเรื่องอะไรครับพี่เม้นมาก่อน
ไม่เอาไม่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอกให้ก็พูดไปความจริงก็คือความจริง
ไปออกโหนกระแสไหมไปครับ
ไปออกโหนกระแสไหม
ไปครับ รอ
พี่หนุ่มไม่พี่หนุ่มไม่
บอกให้เขาเชิญให้หน่อยครับ
พี่หนุ่มเขาไม่ไอ้นี่หรอกเรื่องแบบนี้ มันไม่จำเป็นต้องไปออกหรอกค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปออกหรอก เขาบอกว่าไปเลยค่ะไปเลย
ไป
ไปสิ
ถ้าเขาเชิญก็ไปครับ
ไม่ ไม่ไม่ มันไม่จำเป็นต้องไปก็ผิดอยู่ดี
งานนี้ทำเอาครูเบียร์ถึงกับต้องช่วยห้ามให้ใจเย็นๆเลยนะคะก่อนจะออกมาแก้ต่างให้เนเงินว่าพี่เนไม่ได้อารมณ์เสียหรืออะไรนะคะทุกคนไม่มีอะไรเลยค่ะ
พี่เนไม่ได้อารมณ์เสียหรืออะไรนะคะไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะเมื่อกี้นะ ไม่ได้มีอะไรพอๆกัน ปกป้องเราปกป้องแบบ ในเรื่องที่เขาเรียกอะไรนะ มันต้องบอกว่าอะไรเดียวคือ มันดีแล้วมันดีแล้ว เขาบอกว่าปกป้องในทางที่ผิด เอางี้ก็แล้วกันนะคะให้เป็นไป ให้เรื่องนี้นะคะขอให้เป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรตามกฎหมายก็แล้วกันแล้วก็หลังบ้านเดี๋ยวเขาเคลียร์นะคะเนาะทุกคนเนาะ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ไหนว่าจะปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายและการจัดการหลังบ้านไงคะ แล้วทำไมหน้าบ้านถึงได้ดุเดือดกันแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไป ว่าเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน แต่จริงๆก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละเนาะ แบรนด์ใครใครก็รัก ยังไงแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยนะคะ